สองแสนสองนะอ่าโอเคนะผู้ชมครับ ตัว
มันจะคลอดอยู่แล้วดูนมมันสิ
นมตึงมาแล้วนะผู้ชมครับสองแสนสองนะผู้ชมครับท่านจะได้สิบตัวตัวนี้คลอดแล้วก็ถ้า
สิบเอ็ด
เป็นตัวที่สิบเอ็ดแล้วกันเนาะอ่าโอเคสองแสนสองตัวนี้จะคลอดเร็วๆนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าตัวที่เชื่องนะผู้ชมครับนี่ท่านดูนะครับผมจับได้นะผู้ชมครับนี่ อ๋อนี่ตัวผู้ตัวนี้นะผู้ชมครับ กับแม่ตัวนั้นเนาะ
ค่ะที่ท้อง
ที่ท้องนะแล้วตัวนี้ล่ะครับนับเรายังเมื่อกี้
ยังค่ะ
ยังนะตัวนี้ท้องหรือเปล่าครับ
ท้องค่ะทับแล้ว
ทับแล้วเนาะก็ติดไม่ติดไม่รู้แต่ว่าทับให้แล้วราคาสองแสนสอง สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เรามาเยี่ยมชมนะครับคุณตาที่อยากจะปล่อยตัวนะครับเพราะว่าคุณตาอายุมากแล้วนะครับประมาณสิบตัวนะครับ ท้อง สามตัวนะครับแล้วก็เป็นวัวเพศผู้อีกสามตัวนะครับ จะคลอดเร็วๆนี้อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านโคก
บ้านโคก
หมู่สอง
หมู่สอง
ตำบลประดู
หมู่ประดู
อำเภอ
รวมทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณตามีเบอร์โทรไหมครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสี่หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสี่หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่
สามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรงเนาะ
ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวัวแต่ละตัวลักษณะหน้าตาแล้วก็ราคาไปชมกันครับ อันนี้ วัวทั้งหมดเรามีกี่ตัวครับ
สิบสามค่ะ
สิบสาม คุณตาก็คืออยากจะขายทั้งสิบตัวเนาะเอาเก็บไว้สามตัว
ค่ะ ค่ะ
ราคามีในใจเท่าไหร่ครับ
ประมาณสองแสนกว่า
สองแสนกว่าเอาเอาชัดๆเลยครับเผื่อเขาเขาโทรมาซื้อขายเลย
สองแสนสอง
สองแสนสองต่อรองได้นิดหน่อยเนาะอ่าโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูด้านในนะผู้ชมครับสิบตัวราคา
ค่ะ
สองแสนสองเนาะโอเคนะผู้ชมครับ
ค่ะ
อันดับแรกนะครับเดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าตัวที่ไม่ขายก็คือตัวนี้นะผู้ชมครับ
ค่ะค่ะ
ตัวนี้นะครับคุยกันให้ชัดเจนก่อนนะครับตัวนี้ไม่ขาย กับตัว
ทางนู้นค่ะทิศตะวันตกสุด
ตัวนู้นไกลๆไม่ขายตัวที่สอง
ตัวมีกระดิ่ง
จุดที่สามเนี่ยค่ะ
แล้วตัวที่สามตัวไหนครับที่ไม่ขาย
หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะหัว
เนี่ยผู้ชมครับตัวนี้คือไม่ขายเนาะ
นะตัวมีกระดิ่งในข้อ
ตัวที่สามตัวนี้คือไม่ขาย
ค่ะ
ทีนี้เรามาไล่ตัวที่ขายนะครับเนาะเริ่มจากตัวนี้นะครับตัวแรก
อันนี้ท้อง
ท้องกี่เดือนครับ
เพิ่งผสมไปค่ะ
เพิ่งผสมไปเนาะโอเคนะผู้ชมครับตัวนี้แหละครับวัวกี่ปีกี่เดือนครับตัว
ค่ะ กี่ปีตา กี่ปี
วัวตัวนี้กี่ปีครับคุณตา
สองปีไหม
ยังไม่มีน้องเลย
ไม่วัวมันวัวมันกี่ปี
สองประมาณสองยังยัง
ประมาณสองปี
ประมาณสองปีเนาะ
ค่ะ
เข้าไปด้านในได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้อ่าโอเชิญครับงั้นเชิญคุณตาและคุณลูกนะครับมาครับถ้างั้น มา <laughs> พาผมเข้าไปดูหน่อยนะครับ
ผมพี่
พอดี
มือเจ้าให้กูได้
มองใจไหม
พอดีนะครับพอด
โอ้มองใจีไหม
มีคนเขาให้ผมมาถ่ายให้นะครับผู้ชมครับก็เลยต้องเข้าไปดูด้านในให้ชัดๆแล้วกันนะครับ
ค่ะเข้าเลยค่ะ
มีตัวผู้ตัวนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาคุณตามาเชิญครับเข้าทางไหนครับ อันนี้เป็นคนเลี้ยงจำเป็นนะครับวันนี้ <laughs> อันนี้ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ไอ้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวนี้ท้องยังคุณตา
นี่ก็ผสมเลย
ยังค่ะ
มันยังเป็นสาวผสม เก็บจะถึงเดือนน่ะ
อ๋อผสมแล้วแต่เกือบจะถึงเดือนแต่ติดไม่ติดไม่รู้เนาะ
ไม่รู้หรอก
ค่ะ
แต่ว่าคุณตาขายสิบตัวก็คือสองแสนสองเนาะโอเคนะผู้ชมครับมีตัวนี้หนึ่งตัว
นะ
แล้วก็ตัวนี้
แล้วตัวนี้ตัวนี้ท้องยังครับ
อันนี้
นี่ลูกมันนี่
นี่ค่ะลูกเดี๋ยวก็ผสมนะคะ
อ๋อนี่คือลูกของเขา
ค่ะ
ยังไม่หาวเลย
ตัวนี้คือแม่
อ่า
อ่าโอเคนะผู้ชมครับ
ปีนี้ก็น่าจะทับได้
ปีนี้นายทับได้เนาะปีนี้ให้ลูกมันเป็นตัวนู้นเนาะโอเคนะอันนี้คือตัวที่สามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีหนึ่ง สอง
สามสี่แล้ว
สาม สี่ตัวนั้นใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็ใช่ค่ะจะออกแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้กี่ปีกี่เดือนครับ
โอเคปี
นี่มันจะออกแล้วอีกสองสามวันก็ออกมา
แต่ว่าแม่แม่แม่กี่ปี
ตัวแม่มันนี่ลูกมันตัวผู้นี่ลูกตัวเดียว
อ๋อลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว
ตัวนี้ก็คือถ้าซื้อราคาสองแสนสองคือ ถึงมันจะคลอดที่นี่ตาก็ให้ไปเลยใช่ไหม
ไอ้
อ่าโอเคนะคุณตาให้นะสองแสนสองนะอ่าโอเคนะผู้ชมครับ ตัว
มันจะคลอดอยู่แล้วดูนมมันสิ
นมตึงมาแล้วนะผู้ชมครับสองแสนสองนะผู้ชมครับท่านจะได้สิบตัวตัวนี้คลอดแล้วก็ถ้า
สิบเอ็ด
เป็นตัวที่สิบเอ็ดแล้วกันเนาะอ่าโอเคสองแสนสองตัวนี้จะคลอดเร็วๆนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคนะผู้ชมครับตัวนี้คือตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้คือตัวที่
อันนี้นับแล้วค่ะ
นี่ตัวที่สามเนาะ
อันนี้นับแล้วหนึ่งสองสามสี่แล้ว
อ่าโอเคนะผู้ชมครับตัวผู้ตัวนั้นอ่าเข้าไปดูตัวผู้นะครับ ตัวผู้ตัวนั้นกี่ปีกี่เดือนครับ
ยังไม่มีโอ้นั่นละน้องมันจะออกอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือลูกของแม่ตัวนั้นเนาะตัวผู้ตัวนี้
รอด
นั่นละ
ตะปูอันนี้ตะปู
อ๋อโอเคแล้วผู้ชมครับโอ้วัวที่เชื่องนะผู้ชมครับนี่ท่านดูนะครับผมจับได้นะผู้ชมครับนี่ อ๋อนี่ตัวผู้ตัวนี้นะผู้ชมครับ กับแม่ตัวนั้นเนาะ
อ่าที่ท้อง
ที่ท้องนะแล้วตัวนี้ล่ะครับนับเรายังเมื่อกี้
ยังค่ะ
ยังนะตัวนี้ท้องหรือเปล่าครับ
ว่าทับแล้วนะ
ท้องค่ะทับแล้ว
ทับแล้วเนาะก็ติดไม่ติดไม่รู้แต่ว่าทับให้แล้วราคาสองแสนสอง
ค่ะ
ตัวติดนั่นไม่ไม่รับรองหรอก
ตอนนี้มีตัวท้องกี่ตัวครับตา
สองค่ะ
สิบตัวนี้มีท้องกี่ตัว
จะทับไว้สองตัวสามตัวมันจะออกมา
สองหรือสาม สาม
อ๋อโอเคนะอ่ามาดูกันต่อครับตัวที่ห้าตัวไหนครับ
นี่ค่ะนี่
นี่เหรอฮะ
ค่ะนี่นี่นี่อันนี้เอาแล้ว
อ่านี่เหรออ๋อแม่นั้นใช่ไหม
ค่ะ
ท้องไหมนั่น
ไม่ท้อง
ไม่ท้อง
แต่อ้วน
ลูกตัวเล็ก
ไม่ท้องแต่อ้วนเนาะ
อ่า
ตัวนั้นคือตัวที่ห้าแล้วตัวที่หกตัวไหนครับ
อ่า นี่ค่ะ
ไหนครับ
ตรงกลาง
ตรงกลางตัวนี้ท้องไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ท้องเหมือนกัน
ค่ะ
ลูกมันพร้อมกันเหรอ
นี่ลูกรุ่นนี้ค่ะ
อ๋อนี่ลูกรุ่นนี้ใช่ไหม เนี่ยท่านผู้ชมครับลูกรุ่นนี้นะครับนี่คือตัวที่หกนะครับ นั่นคือแม่ของเขา
ค่ะแล้วก็นั่น
อ่าเดี๋ยว แล้วก็ไอ้ตัวเล็กตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัวเล็กตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวอะไรตา
ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้นั่นตัวเล็กกับตัวผู้
อ่าไปหนึ่งนะครับผู้ชมครับ เออมันยืนเป็นงานเป็นการจริงครับคือจะผลักออกดูตัวเล็กนะผู้ชม <laughs> อันนี้ตัวนี้ก็ขายเหมือนกันเนาะ
จ้าจ้า
อ่านี่ตัวเล็กตัว
ตัวนี้แหละที่ทับไว้
ตัวนี้คือตัวที่ทับไว้นั่นคือตัวผู้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือแม่ของตัว
ตัวเล็กเมื่อกี้อยู่ตรงกลาง
ตัวเล็กเมื่อกี้นะผู้ชมครับ อันนี้แม่ของตัวเล็กตัวเมื่อกี้นะผู้ชมครับอันนี้ตัวที่เจ็ดเนาะ
ค่ะ
แม่ตัวนี้นะผู้ชมครับ แม่ตัวนี้นะครับให้ลูกมาเป็น ตัวเล็ก
ค่ะตัวเล็ก
ตัวผู้ที่อยู่ระหว่างวัวตัวนั้นนะผู้ชมครับนี่ อ่าตัวนี้นะผู้ชมครับตัวเล็กตัวนี้นะผู้ชมครับ เนี่ยตัวนี้นะครับผู้ชมครับ ที่ผลักตัวนี้ออกให้ผมหน่อยได้ไหม อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วอ่าโอเคนะผู้ชมครับ ตัวเล็กตัวนี้นะผู้ชมครับแม่ของเขาเป็นตัวสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะเทาๆเนาะ เป็นตัวนี้ตัวที่แปดตัวที่เก้าแล้วครับ
เหลือตัวไหนนอกนี้
เหลือตัวไหนเนาะ ตัวนี้ตัวนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่หมดเลยเนาะ โอเคนะครับผู้ชมครับภาพรวมๆแล้วกันนะครับสิบตัวท้อง แน่ๆคือ
สาม
สามตัวเนาะ
ค่ะ
จะคลอดเร็วๆนี้หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งตัว โอเคนะผู้ชมครับแล้วมีตัวผู้กี่ตัวนะครับ
สักครู่สองหรือสามค่ะ
สามตัวเล็กมันสองตัวนะมีแต่ผู้
สามค่ะ
ตัวผู้สามตัวเนาะตัวผู้มีตัวนี้ใช่ไหมครับ
สองตัวนี้
อ่าตัวผู้มีตัวนี้นะผู้ชมครับ
แล้วก็ตัวใหญ่
ตัวผู้ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวซ้ายมือตัวนี้เนาะ อ่าตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตัว ใหญ่ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ราคาหนึ่งแสนเอ้ยสองแสนสองหมื่น
ค่ะ
นะครับสองแสนสองหมื่นนะผู้ชมครับถ้าใครสนใจยังไงก็ลอง โทรมาสอบถามได้โดยตรงนะผู้ชมครับสาเหตุที่ขายเพราะอะไรครับ ใช้หนี้ธกสไหม
ไม่
คนมาแก่แล้ว
<laughs> คุณตาพูดเลยครับสาเหตุที่ขายเพราะอะไรตา
คนแก่
แก่แล้ว
คนเลี้ยงแก่แล้วคนเลี้ยงแก่แล้ว
คนเลี้ยงแก่แล้วใช่ไหม
เออมาเอาไว้เยอะมัน
ก็ มันเหนื่อยตัวเองใช่ไหม
มันเหนื่อย
ก็เลยจะไว้แค่สามตัวเนาะอ่าโอเคนะผู้ชมครับ
เออเอาตัวไว้ แค่สามตัว
ถ้าใครสนใจไงก็ลองนะครับโทรมาสอบถามได้โดยตรงนะผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมจะรีบลงให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่า เดี๋ยววัวมันจะคลอดก่อนนะครับแต่ถ้าแต่ถึงจะคลอดคุณตาก็ให้ลูกไปเลยเนาะ
ทอดก็ให้อยู่แล้ว
อ่าโอเคนะผู้ชมครับถ้าคลอดคุณตาบอกว่าไงนะ
ให้อยู่แล้ว
<laughs> ให้อยู่แล้วนะครับอ๋อโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวผู้ตัวนี้ก็สวยนะ
เออทอดก็ให้อยู่แล้ว
จ้า
นี่ผสมอะไรมาครับนี่
ส่งอะไรดราม่าเนาะ
ผสมหลอดหรือผสมตัวตา
ผมอันนั้น
มาเชื่อไหม
ไม่ใช่เชื่อหรอก
พ่อพันธุ์พ่อ
ตัว
พ่อพันธุ์วัวค่ะ
พันธุ์พ่อพันธุ์วัวใช่ไหม
จ้า
พ่อตัวใช่ไหม
จ้า
โอ้มันเชื่องนะนี่ อืมเนี่ยผู้ชมครับประมาณนี้แล้วกันโอ้สวยนะตาจับมันได้ไหมนี่
เพิ่งสองปีเอง
อ่าเนี่ยผู้ชมครับ สวยนะครับตัวนี้
อืมสวย
ยังไม่มีน้องเลยนั่นละน้องมันจะออก
อ่าแข้งขาดีนะนี่ อ่าผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกัน
หลายก้านแล้ว
ครับผมคุณตาครับแล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีใช่ไหมเวลาวัวไม่สบายคุณตามีวิธีการสังเกตอาการเบื้องต้นไหม
โอ้ โอ้เมื่อ เราไหนวัวมีโรคกัน โอ้สังเกตจนมันเป็นตัวไหนเป็นก็โทรหมอมาฉีดเลย
เวลาวัวเป็นไข้เนี่ยเราดูเบื้องต้นได้ไหม
ดู ได้
ทำไงครับตา
วัวมันจะเป็นไข้เนี่ยมันขนมันจะลุก
ขนจะลุก
อืม
อ๋อแล้วยังไงอีกครับตา
ขนมันจะลุกเลยมันลอยไปมันจ้าไม่ค่อยกินนี่
อ๋อปล่อยไปก็ไม่ค่อยกินหญ้าใช่ไหมอ๋อนี่คืออาการเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โอเคนะครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณตาภูมิใจกับอาชีพเลี้ยงวัวไหม
ภูมิใจ
ทำไมถึงว่างั้นครับตา
เพราะว่าเคยเลี้ยงมาตั้งแต่นู้นเอาเมียก็เลี้ยงงัวทำนา
อ๋อคือตั้งแต่เลี้ยงมาก็มีความสุขมาตลอดเลยใช่ไหม
เออมีความสุข
สาเหตุที่เราตัดสินใจขายวันนี้เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าตาแก่แล้วมันจะเลี้ยงไม่ไหวลูกลูกก็
อืม
ไปทำงาน
ครับผมสาเหตุที่เลี้ยงไหวก็คือแก่แล้วเนาะ
เออ
ก็เลยจะขายบางส่วนนะครับตาเนาะ
อืม
อันนี้คอกวัวคนนี้คุณตาคิดเองเลยใช่ไหมทำอย่างนี้
คิดเองทำเอง
ทำเองเลยใช่ไหมครับสาเหตุที่เราไว้ฟางด้านบนเพราะอะไรครับตา
ครับ ไหนฟัง
ฟาง
<laughs> ว่าเอาไว้ให้มันกิน
อ๋อทำไมต้องไว้ข้างบนนั้นนะครับตา
หรือที่มันแคบ
ที่มันแคบอ๋อพื้นที่ของเราจำกัดเนาะ
เออพื้นที่จำกัด
ก็เลยเอาฟางไว้ด้านบนใช่ไหมครับคุณตามีความสุขกับการเลี้ยงวัวไหม
มีความสุขนะ
ทำไมถึงว่างั้นครับตา
เออก็เลี้ยงไปก็ดูมันกินหญ้ากินอะไรมันก็มันก็มีความสุข
อืม
<laughs>
ดูมันกินหญ้าอะไรไปใช่ไหม
เออ
ก็มีความสุขใช่ไหมครับตาโอ้เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับเนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านนะผู้ชมครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้ตาทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับตานะต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
หรือถ้าคนสนใจก็ทำได้เลี้ยงได้มันมันง่ายอย่าง
ครับผม
อืม
ก็ประมาณนี้เนาะ
เออ
โอเคนะผู้ชมครับถ้าใครสนใจไงก็โทรมาสอบถามได้โดยตรงนะผู้ชมครับ